ไม่ดูหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่ เกือบสามทุ่มวันนี้ <laughs> ฝนตกจนฝนหยุด มาถึงตั้งแต่หกโมงครึ่ง นั่งรอสามโต๊ะ <laughs> ที่นี่สวนหลังบ้าน <laughs> ฝนตก หยิมหยิม วันแม่สิบสองสิงหาหกแปด
เดี๋ยวกลับมานะ
ไม่ต้องทอนเลยนะ เอาไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ รอกันพอ
เฮ้ย ฝนยังตกอยู่เลย <laughs> เฮ้ย หยุดแล้วนี่หว่า สวนหลังบ้าน ริมคลองละคร อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันที่สิบสองสิงหาคมสองห้าหก แปด มากันเจ็ดคน กินหมดไปพันห้าร้อยบาท ได้กับข้าวกลับบ้านไปสามอย่าง
อ๋อขายแปด
ลูกค้าเยอะมาก
ง่ายๆที่จะไม่ถูกนะ
<laughs>
ไม่เขา
เฮ้ย รถมา
ไม่ถ้าเขาถ้าเขา
ลูกค้าเยอะมากวันนี้
ไม่ใช่ถ้าเขาคุณนั่นน่ะถ้าเขาขายได้เยอะขนาดนี้พี่จุ๊บเขาต้องมี
อ่า
กดหน้างานเราปริ้นบิลเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เพราะว่าบิลเขาแยกเป็นครัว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  ไม่เนี่ยทำบิลหายไปใบหนึ่งขาดทุนขายไปแล้วนะ
เออ
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่รุธสวัสดี
ร้อย
อ้าวเปิดรถแล้ว ฝนตก ฝนตกแล้ว ที่สวนหลังบ้าน สองทุ่มสี่สิบ
แยกสี
เช็คบิลอาหารเต็มโต๊ะเลย <laughs>
ปีกไก่
ได้ไหมตัดตัดใส่ประเทศ
อาหารเต็มโต๊ะเลย
ผมไม่ได้แหละ
เส้น
กำลังไปเอาใช่เหรอ
ไม่เอา
ไก่เพชรม่วงอ่ะ ฝนลงเม็ด
ไม่มีเขาตัดทิ้งไปแล้วนะ
ไปปอย
ไม่ปล่อยอ่ะหนูว่าน่ะ
ฮะ
นี่ใช่ป่ะราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ป่ะเธอเช็คดิ
ลงเปียก ลงเปียกอะไรอ่ะ
บวกเลย
เท่าไหร่นะ ทั้งหมดเลยอะ เท่าไหร่นะ
สองเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบมาที่กล่องก็ได้นะพันอีกสอง
ร้อยยี่สิบ
เออได้ได้จ้ะจ้ะ
นี่ไงเขามีร่มให้
ร้อยยี่สิบบวกร้อยห้าสิบ
นี่ต้องมีร่มบริการ
ก็ มีต้มแซ่บเผ็ดแม่
พันหนึ่งร้อยแปดสิบเหรอ
พันหนึ่ง เออ
พันสองย่อนยี่สิบบาท
ก็บอกถูก
อย่างมุ้งเส้นร้อยหกสิบ
บอกร้อยหกสิบ
เออเมื่อวานนี้
มาแล้ว
แปด
ทอดน้ำปลา
ป้ายืมไปเก็บมากี่แสนเนี่ย
จิ้มแจ่ว
ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืน สดชื่นสุขสม
เป้าไว้เท่าไหร่ลูกตั้งเป้าไว้เท่าไหร่โอ้ขอบคุณพี่อัครชัยนะครับ
วัดปลายคลอง